สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มส้มทัวร์จะพาทุกคนไปรู้จักกับวัดต่างๆในกรุงเทพที่จะได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ และที่นี่นะคะก็คือวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าวัดอรุณนะคะ ชื่อเดิมนะคะ ชื่อวัดแจ้งค่ะ เพราะว่าพระเจ้าตากทำศึกเสร็จกลับมาเป็นเวลาเช้าพอดีค่ะ และต่อมาในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ประทานนามใหม่ว่า วัดอรุณราชธาราม และต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ได้เปลี่ยนคำสร้อยท้ายใหม่ว่าวัดอรุณราชวราราม แต่ยังคงเป็นความหมายเดิมว่าวัดแห่งรุ่งอรุณค่ะ ต่อไปเราจะพาทุกท่านมาพบกับสถาปัตยกรรมที่สำคัญของวัดอรุณกันค่ะ และนี่นะคะก็คือพระปรางค่ะ พระปรางตั้งอยู่หน้าวัดอยู่ในทางทิศใต้ค่ะ แต่เดิมนะคะ พระปรางสูงเพียง แปด วาเท่านั้น แต่พอในสมัยรัชกาลที่สอง พระองค์ได้พระราชดำริว่าควรสร้างให้สูงใหญ่ขึ้น แต่พระองค์ทรงสวรรคตไปเสียก่อน ต่อมาในรัชกาลที่สามก็ได้ทรงทำต่อนะคะ ให้พระปรางสูงใหญ่ขึ้น และนี่คือโบสถ์น้อยค่ะ อยู่ตรงหน้าพระปรางด้านเหนือตรงซุ้มประตูพระเกี้ยว สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา สร้างคู่กับพระปรางองค์เดิมค่ะ แต่ที่น่าทึ่งนะคะ การที่สร้างพระปรางให้สูงใหญ่เพียงนี้ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำนะคะ แสดงว่าช่างในสมัยก่อนไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และสถาปัตยกรรมต่อไปที่จะพาลูกทัวร์มาดูนะคะ ก็คืออนุสาวรีย์ธรรมเจดีย์ค่ะ ซึ่งคนจีนเรียกว่าฮกลกซิ่วค่ะ และด้านในอนุสาวรีย์นะคะ ก็จะมีภูเขาจำลองเตี้ยๆ กับปราสาทจีนแบบเล็กๆ ที่มีตุ๊กตาหินนอนอยู่ค่ะ ภูเขาจำลองค่ะ อยู่หน้าวัดทางด้านเหนือ หลังศาลาน้ำรูปเก๋งจีนค่ะ
เข้ากับ
และที่ต่อไปที่ส้มส้มทัวร์จะพาไปนะคะ ก็คือวัดระฆังค่ะ และนี่นะคะก็คือวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ เดิมชื่อวัดบางหว้าใหญ่ค่ะ และที่มาของวัดระฆังนะคะ เกิดจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งค่ะ ซึ่งมีการขุดพบระฆังหนึ่งลูกที่มีเสียงไพเราะมากค่ะ และได้นำระฆังลูกนั้นไปไว้ที่วัดพระแก้วในเวลาต่อมาค่ะ และในเวลาต่อมานะคะ ก็ได้มีการสร้างหอระฆัง พร้อมทั้งระฆังอีกห้าลูกขึ้นเพื่อทดแทน จึงเป็นที่มาของคำว่าวัดระฆังค่ะ และนี่นะคะก็คือโบราณสถานแห่งหนึ่งในวัดระฆังค่ะ ซึ่งก็คือหอพระไตรปิฎกสามหลังแฝดค่ะ และวัดต่อไปที่ส้มส้มทัวร์จะพามาชมนะคะ ก็คือวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ และพอเดินเข้ามาภายในวัดนะคะ ก็จะเจอกับเทพเจ้าทั้งหกอยู่ค่ะ มีเทพเจ้าความรัก เทพเจ้าเศรษฐี เทพเจ้ามั่นคง เทพเจ้าหมอยา เทพเจ้าโชคลาภ และเทพเจ้าต่อสู้ ต่อไปนะคะจะพามาชมหอระฆังในวัดกัลยาณมิตรกันค่ะ หอระฆังนะคะอยู่ด้านหน้าพระวิหารหลวงสร้างขึ้นเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หากสังเกตด้านบนนะคะ จะเห็นพระพุทธรูปปางลีลาอยู่ค่ะ ซึ่งเป็นระฆังที่ใหญ่ที่สุดในไทย มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร หล่อโดยช่างญี่ปุ่นค่ะ และตอนนี้นะคะ ส้มส้มทัวร์ก็พามาถึงที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารค่ะ เชิญชมด้านในได้เลยค่ะ เมื่อสร้างวัดเสร็จนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามว่า วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ซึ่งหมายถึงวัดที่มหากษัตริย์ทรงสร้างและมีมหาสีมาเป็นเสาศิลาจำหลักยอด เป็นรูปเสาธรรมจักรแปดเสาตั้งเป็นสีมาที่กำแพงแปดทิศค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับทั้ง สี่ วัดในจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ